เดี๋ยวหยิบให้ดูกันนะครับ ไปแล้วนะ คิดเท่าไหร่ดีโดนหลุมอัน
เดี๋ยวเขียนที่เรามัน
สวัสดีครับผมเนชครับ Hello 大家好我叫 เนช สวัสดีเพื่อนๆนะทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้จะไปบ่อทรายบ่อหนึ่งที่ลาดบัวหลวงนะ มีน้าแชร์เข้ามาในกลุ่มนะครับ เพราะว่าได้ปลายี่สกหลายตัวเลยอะ แต่ว่าตรงนั้นเขาตกหน้าดินนะครับก็ตกระยะไกลเนาะ วันนี้ผมจะไปลองหลิวดูนะ ไม่แน่ใจว่าจะมีที่นั่งหรือเปล่านะครับ เราลองดูว่า ถ้ามีที่ลงเนี่ย ผมก็คิดว่า เป้าหมายนะ ก็ผมอยากได้อีสกสักตัวหนึ่งอ่ะผมก็พอใจละ นะครับก็เรียกภารกิจวันนี้ว่าตามล่าหาปลายี่สกแล้วกันนะ โอเคนะครับ ไม่ได้ เมื่อกี้เราน่าจะเข้าผิดนะ เราเข้าซอยนี้ดู ซอยนี้ใหญ่อยู่นะครับ ลงไปเลย โอเค ขอจอดก่อนนะครับ ก่อนนะ จุดนี้เขาเป็น เลี้ยงควายนะครับ ไม่รู้ว่าเขาให้ตกหรือเปล่านะเราลองเดินไปดูข้างในนั่งตรงไหนได้บ้างครับตรงนั้นนั่งได้ไหม
ได้แต่ก็มีอาจจะมีคิวสักหน่อย
ข้างใน อ๋อผมตกชิคัน สั้นๆอ่ะ
หลิวเหรอ
ชิงเดียว
ถ้าหลิวน่าจะตกตรงนี้จะดีกว่ามั้งเนี่ย
ตรงนี้ข้างในนี้ใช่ไหม
คลองปลานินเนี่ย
ตรงนี้ใช่ไหม
เนี่ยตรงเนี้ยตรง
เนี่ย ดูบรรยากาศนะ แต่ข้างหลังนู่นเลยตรงนี้ผมว่าโอเคนะ ใจผมยังนั่งตรงนั้นนะ
ถอยรถมาตรงๆเลยเดินหน้ามาตรงๆเลยเข้าได้แล้ว
ก็หลบให้วัวมัน มีทางเดินเข้ามาเนาะใช่ไหม
วัวมันจะเดินเข้ามามันมาเข้าตรงนี้
เข้าตรงนี้เนาะ ผมก็ถือของมาทางนี้ใช่ไหม นะถือตรงนี้
ตรงนั้นมันรอดได้
ลอดได้ใช่ไหมเอาไม่มีไฟไม่ใช่เหรอ
นู่นเนี่ย
เป็นรั้ว
ก็เรามันรอดได้
มีรั้วไฟฟ้าไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้ยังไม่มี
<laughs>
ตอนนี้
โอเค
วัวเขาไม่ได้ไฟฟ้าเขาไม่ได้ช็อตจนตายหรอก
นี่นะสอบถามเรียบร้อยแล้ว นี่มันเป็นรั้วแบบนี้ นะครับระวังนะลอดไป อ๋อแถวนี้น้ำไม่ค่อยลึก ไม่ค่อยลึกตกยากหน่อย สวัสดีเพื่อนๆนะทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ย ก่อนจะพูดนะครับปลายี่สกที่อยู่ในไฮไลท์นะครับไม่ใช่ของผมนะเป็นของลุงที่อยู่ เขาตกอยู่ก่อนนะครับ ส่วนของผมเนี่ยก็ไปลุ้นเอานะครับก็ตั้งเป้าวันนี้1ตัวนะ คือผมมาถึงเนี่ยผมก็งงมากเลยนะเพราะว่ามีคอกวัวด้วย คอกวัวนี่มีรถไฟฟ้าด้วยนะทีแรกผมนึกว่าคอกควายนะครับ <laughs> ผมเพิ่งรู้ว่าเป็นคอกวัวเพราะว่าไปถามลุงนะ ก็ต้องรอดไปนะครับตามในภาพเลยนะครับต้องรอดไปแล้วก็เอาอุปกรณ์ไปด้านในนะครับผมก็ตัดสินใจอยู่นานนะว่าจะตกที่ข้างๆลุงหรือว่าตกที่นี่นะครับ แต่สุดท้ายผมเลือกที่จะเก็บบรรยากาศก่อนนะ แล้วก็การตกที่หน้ากว้างนะครับหน้ากว้างที่หันหน้าเข้าสู่พื้นน้ำเนี่ย ก็เป็นอะไรที่
ก็
ตามทฤษฎีถือว่าดีนะครับถือว่าดีนะครับผมก็เลยตัดสินใจอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
โอเคครับ นี้เราตกที่หน้ากว้าง นะครับน้ำข้างได้ยี่สุกเกือบ2
แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
โลนะ ผมจะทำการถ่ายสายใหม่นะครับ เพราะว่าผมไม่มีเซฟนะ ก็พูดอย่างกับว่าตัวเองจะได้นะแต่ไม่เป็นไรครับเรากันไว้ก่อนนะครับกันไว้ก่อน โอเค สายชุดเดิมมันก็ค่อนข้างที่จะ เกาะ ดีนะ ก็เดี๋ยวใช้4 เมตร 5นะครับ ตะกั่ว2เชือกเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ผมตั้งเป็นไม้ตายเพื่อเช็คระดับน้ำนะครับเดี๋ยวเราเช็คระดับน้ำก่อนนะ หันไปทางนู้นนะตรงนี้ลึกกว่านะ สรุปตรงนี้นะครับ สรุปแล้วเนี่ย น้ำประมาณเกือบ2 เมตรเลยนะ
เหมือนเดิมนะครับ ไผ่เขียวลุยทุกหมายนะ แต่วันนี้เพิ่มเติมนะครับมีไฮเกรดกุ้งมาด้วยนะครับ เอามาลองดูนะ
โอเคนะครับ ผ่านไปประมาณ5 นาทีนะ แต่ผมรอไม่ไหวแล้ว20 นาทีเดี๋ยวผมลองหย่อนก่อนนะครับเผื่อว่า จะได้ตั้ง balance หรืออะไรก็ได้ครับตอนนี้เป็นเวลา นะครับ โอเค 9:20 นะครับเดี๋ยวเราเริ่มนะไม้แรก ระยะ 4-5 นะครับไม่ตายนะ นี่ผมจะใช้สายที่ยาวกว่า คันนะครับ ยาวกว่าประมาณ 40 เซนเลยนะ ประมาณนี้ เพราะผมไม่ใช้ safe นะครับ ไม่ใช้ safe เพราะยี่สกมันวิ่งแรงนะเราจะได้มีเวลาในการ กระตุกตัวมันนะครับ ไป จะพา เล็กทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้วัดมานี่แบบ
ผมต้องขออภัยในความที่มือผมสั่นนะครับ ผมยังไม่ได้ทำขาตั้งกล้องเลยนะ พอดีผมซื้อที่ซูมทุ่นมาแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็น่าจะมีทุ่นให้ดูบ่อยขึ้นนะฮะ
นี่ก็ตกอยู่ในคอกวัวนะ นี่ มองหน้ากันใหญ่เลย ปลายังไม่ได้เนี่ย ต้องไปแล้วนะครับ เจ้าถิ่นเขาน่าจะอยากลงน้ำแล้วนะ นี่ นี่นะ โอเค ไปก่อนนะ บาย ก็กางเรียบร้อยนะครับ โอ้ ใช่มา ปัญหาตอนนี้คือว่าปลาซิวมันเยอะมากนะครับ ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงนะ ปัญหาตอนนี้คือไอ้ตัวนี้เยอะมาก ตัวนี้เยอะมากเลยนะ สุดก็ได้มาตัวหนึ่งแล้วนะครับนี่ ไปเอากระชังก่อน อุ้ย ได้มาแล้วได้มาแล้ว ตัวที่สอง เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ นะใช้ได้ใช้ได้ โอเคได้ใช้แล้วนะครับนี่ตัวนี้ โอเคไปอีโซกขายผมตัวหนึ่งสิ เอาไปฝากเพื่อนเขา ลุงกลับกี่โมง เดี๋ยวถ้าผมไม่ได้ผมซื้อตัวหนึ่งนะ <laughs>
บอกเขาไปแต่ว่าส่งรายละเอียดให้นี่ไว้เฉยๆ
อุ้ยเดี๋ยว ต้นนาน โอเค ได้สอง
500 วัตต์คืออันเก่าที่เขาสั่งไปก่อนที่เราจะส่งไปสงกรานต์อ่ะก่อนสงกรานต์อ่ะ
โทรหามึงนี่ได้ตัวหลอดได้ตลอดได้ตลอด ได้ปลาอีกแล้ว เดี๋ยว
อะไรมึงคุยกูนี่ได้ปลาตลอดเลยเหรอ
ได้อีกแล้ว3 ครั้งแล้วเนี่ยตัวอะไร โอ้ ใหญ่เริ่มเลย
แล้วมันจะเขียนที่เรามันฉันเขียนเรา
โอ้ ใส่โอ้ยลืม มาลุงตังเอง โอ้ สวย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 
มันติดเฉียง
ถ่ายโชว์เพื่อนเลย ใหญ่เริ่มเลย ลุง
กินทีเผลอ
โอ้เกี่ยวแม็กโฟมเนาะ อุ้ย
อย่านี่นะ มันกดตัวไว้
มันกดไว้ใช่ไหม เออถ่ายนะ โหใหญ่นี่น่าจะ2 โลขึ้นนะ3แล้วมั้งลุงเนี่ย
ถึงสาม
สวย อันนี้ลุงใช้อาหารอะไรเนี่ย
ไอ้ขนมปัง
ขนมปัง
กินทีเผลอ
โอ้ สวยสวย อยากได้แบบนี้จัง
เนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ยมันตกได้
เอาตัวนึง
ขอแค่เสีย
ค่าอาหาร
แค่อาหารเอาไป
เท่าไหร่ดีโอ้ใหญ่มากเลย
ใหญ่ไปเลย
กินเท่าไหร่ดีลุงผมเอาตังค์ตัวเดียวพอละมั้ง <laughs> แล้วลุงไม่กินเหรอ
เออผมเอาตัวเดียวพอ ที่บ้านเต็ม
ก็เอาไปละ60นะครับลุงแกบอกว่าเอาแค่ค่าอาหาร30 บาทนะผมให้แก100ไป เอาลุงผมช่วยค่าอาหาร100แล้วกันเนาะ
งั้นไปให้หมดเลยร้อย
เอาไปหมดเลย
เออ
โอ้ยจะกินหมดไหมเนี่ย
ร้อยไปให้หมดเลย ทำแล้วดีๆนะฝนมัน
<laughs>
ทำท่าจะตกนะ
โอ้ตัวนี้ยังไม่ตายเลย
เอาไปเถอะ
โอ้ขอบคุณมากเอาไปเลยนะ
เอาไปเลย
โอ้อันนี้ชื่อบ่ออะไรนะ
นี่บอกสลานนท์
บ่อสรานนท์เจ้าของชื่อสรานนท์ใช่ไหม
ไม่รู้ที่ของชื่ออะไรไม่รู้
<laughs>
ตาอะไรไม่รู้ว่านี่เขาบอกผีแล้ว เขาไม่ใจบอกเขาขุดตรงเนี้ยนะเอาไปทำมาหมู่บ้านสลานนท์
เออ อ๋อ
เอาไปถมหมู่บ้านสลานนท์เนี่ย
น่าจะลงนี่แหละเนินๆนี่ใช่ไหมผมเห็นนะนั่น
ตรงนั้นจะลึกสุด
โอ้ อยากได้อย่างนี้นะแต่ว่าไม่ได้นะ จะเริ่ม ก่อน ดู ขออาหารกำมือหนึ่ง ลองดู เผื่อได้บ้าง
เย็นไม่เข้า
วันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับที่ได้เจอลุงที่ตกอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ
ขอเอากำมือหนึ่ง ลองตกดู
ก็เลยได้ข้อมูลหลาย ๆ อย่างเลยนะ
เดี๋ยวลองดูนะ
แล้วก็ได้ทั้งปลาด้วยนะครับ
เดี๋ยวเผื่อได้
ผมก็จะซื้อไปฝาก ลูกน้องที่โรงงานนะครับ ก็เลยซื้อไปตัวหนึ่งนะ แต่แกให้มาหมดเลยอ่ะ ผมให้แก100ปุ๊บเนี่ย ก็ลองใช้อาหารของลุงแกดูนะ ช้างเผือกนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ในเมืองนะ ส่วนใหญ่จะอยู่ในป่านะครับ คนตกปลาเก่งๆ ก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ในโซเชียลหรือว่าเป็นที่รู้จักนะครับ
โอ้นี่หนักกว่าตัวที่แล้วลุง
วันนี้ผมเจอลุงเนี่ย แกกดไปคนเดียวเนี่ย ที่ให้ผมมาก็ประมาณ 5 ตัวแล้วนะ
วางอยู่
หลังจากที่แกให้ผมมาเนี่ย แกก็กดอีก 2ตัวนะครับ
สองตัว
ก็ไซส์ โอเคนะ เราไปดูกันนะครับว่าไซส์ประมาณเท่าไหร่นะ
อ๋อ
วันนี้ก็ถือว่าได้ประสบการณ์ที่ดีนะครับ ได้เจอลุงได้ข้อมูลได้หลายๆอย่างเลยนะ
โอ้ ใหญ่เอาตัวเมื่อกี้เลย
ก็บ่อที่นี่ตกฟรีนะครับ ชื่อบ่อสลาดนนะ แต่จริงๆไม่มีป้ายบอก ป้ายบ่อบอกนะครับแต่ผมก็
ใหญ่กว่านี้ลุงเนี่ย
ผมให้ชื่อมันว่าบ่อวัวชนแล้วกันเนาะมีวัวด้วยนะครับ
เท่าเมื่อกี้เลย
แต่วัวมันไม่ได้ชนอ่ะมันจะเป็นวัวนมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
ผมไม่เอาแล้วนะลุงเนี่ย เยอะแล้วนะ
วัวก็ไม่ลงน้ำอาบน้ำนะ แกเพิ่งบอกผมวันแรก วันนี้ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ ของแกประมาณ 4-5 ตัวนะ ของผมเนี่ยปลาตะเพียนเล็กนะครับ 3 4 ไม่ใช่ 4 4-5 ตัวนั่นแหละครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ วันนี้ก็จบทริปอย่างโอเคเลยนะ ถือว่าดีมาก ก็บอกลา กลุ่มฝูงวัวกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ ผมเนชครับ